เด็กทารกที่เพิ่งคลอดออกมานะคะ มีปัญหาเรื่องมีขี้ตานะคะทำให้ตามันปิดนะคะ ไม่ว่าจะข้างเดียวหรือสองข้างนะคะ ขี้ตากรังเลยนะคะ ให้นึกถึงท่อน้ำตาอุดตันในทารกนะคะ ท่อน้ำตาอุดตันในทารกนะคะ ก็ต้องมารู้ก่อนว่าการเกิดของน้ำตานะคะ การระบายของน้ำตามันเป็นยังไงนะคะ ก็คือจากรูปนะคะ ท่อน้ำตาเนี่ยน้ำตาจะถูกผลิตจากต่อมน้ำตานะคะ ที่อยู่บริเวณเปลือกตาด้านบนนะคะ ของด้านทางด้านข้างนะคะของตานะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อผลิตน้ำตาออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีการผ่านทางท่อน้ำตาเล็กๆนะคะ ทางเปลือกตาทั้งบนและล่างนะคะ ลงมาสู่ที่ท่อถุงน้ำตาตรงบริเวณหัวตานะคะ หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นที่เก็บของน้ำตา แล้วก็มีน้ำตาไหลออกมานะคะ แล้วก็น้ำตาจะถูกระบายลงไปนะคะ ตรงบริเวณท่อข้างจมูกของสองข้างของคนเราเลยนะคะ แล้วลงไปในจมูกของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราร้องไห้นะคะ เราถึงมีน้ำมูกไงคะท่อน้ำตาอุดตันในทารกนะคะ ก็พบได้ 50% เลย สาเหตุของมันก็เกิดจากการที่ยังมีเนื้อเยื่อนะคะ อยู่ตรงบริเวณตรง ท่อน้ำตาส่วนปลายนะคะ ที่มันจะถึงตรงจมูกนี่เองนะคะ ดังนั้นก็เลยมีผลทำให้นะคะ เวลามันมีเนื้อเยื่อน้ำตา มันก็ระบายไม่ได้ก็ท้นกลับขึ้นมาบริเวณหัวตา ก็เลยทำให้เกิดการมีน้ำตาไหลขึ้นมาค่ะ ภาวะนี้รักษาได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะต้องสังเกตตาลูกก่อนนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่าเนี่ยเปลือกตาบวมแดงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตรงบริเวณหัวตาเนี่ยมันมีอาการบวมแดงเหมือนช้ำหรือว่าเป็นหนองหรืออะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าตาขาวของลูกแดงอักเสบหรือเปล่านะคะ ถ้ามีปัญหาอย่างนี้นะคะ พามาหาคุณหมอก่อนนะคะ วิธีการรักษาท่อน้ำตาตันในทารกนะคะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ก็คือการนวดหัวตาค่ะ การนวดหัวตาจะทำยังไงนะคะ ขั้นที่1นะคะ จะต้องตัดเล็บให้สั้นก่อนนะคะ ขั้นที่2นะคะ จะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ ขั้นที่3นะคะ จะต้องใช้นิ้วนะคะ จะจิ้มลงไปนวดบริเวณตรงหัวตานี้นะคะ ที่มีท่อน้ำตาอยู่นะคะ แล้วก็นวดลงวนนะคะ ลงมาตรงที่ตรงแถวแถวจมูกค่ะ ให้นวดอย่างนี้เลยนะคะ ลงมาสัก 3-5 ครั้งนะคะ ให้ทำนะคะ ประมาณวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 3 ครั้งถึง 4 ครั้งต่อวันค่ะ เราจะสังเกตได้เลยว่าในช่วงที่เราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยน้ำตาลูกก็จะค่อยๆน้อยลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆดีพบเลยว่า 90% ก็จะหายจากการแค่นวดหัวตาเท่านั้นเองค่ะ ปกตินะคะจะพบว่าหายภายใน 1 ปีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน 1 ปีแล้วลูกนะคะ ยังมีน้ำตาไหลอยู่ข้างเดียวนะคะ แล้วก็ยังไม่หายเลยเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาหมอตาเด็กนะคะ การในขั้นตอนถัดไปคุณหมอตาเขาก็จะต้องมีการรักษานะคะ โดยการที่จะใช้ เครื่องมือนะคะ ในการสอดลงไปในท่อน้ำตาเพื่อเป็นการขยายท่อน้ำตานั่นเองค่ะ พบว่านะคะวิธีนี้นะคะก็จะทำให้หายขาดได้เลยค่ะ ไว้มาพบกันใหม่ในสาระดีๆจากหมอนะคะ สวัสดีค่ะ